สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์โลเคชันนะครับ เพื่อที่จะส่งให้เพื่อนนะครับในแชท Messenger ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันลดครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger ที่มือถือกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแอปพลิเคชัน Messenger เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เข้าไปในส่วนของเอ่อเพื่อนนะครับที่เราจะส่งในส่วนของแชร์โลเคชันให้นะครับ ก็ผมจะเป็นเอาเป็นแชทแชทนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแชทแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของจุด สี่ จุดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านแท็บแท็บบาร์ด้านล่าง ซ้ายมือสุดกันนะครับ ก็ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของจุด สี่ จุดกันได้เลยครับ หลังจากคลิกในส่วนของจุด สี่ จุดกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในขั้นตอนถัดมาก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าตำแหน่งนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของตำแหน่งกันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของในส่วนของตำแหน่งนะครับ ซึ่งจะเป็นประมาณแผนที่ประมาณนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับเอ่อที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นหมุดนะครับ ก็สังเกตที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็ให้ทำการคลิก หมุดกันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกหมุดกันแล้วนะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ของเรากันนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าในส่วนของแถบเมนูด้านล่างก็จะเขียนว่าเราได้ทำเอ่ออยู่ที่ไหน มีที่อยู่ให้พร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราดูความเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกส่งกันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เราทำการคลิกส่งแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้า แชท Messenger ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแชท Messenger กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของแผนที่นะครับ หรือ location นะครับ ก็ได้ถูกส่งไปเพื่อนเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดแผนที่ที่อยู่ใน แอปพลิเคชัน Chat Messenger ของเรากันนะครับ ก็มาเริ่มในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันได้เลยครับ ก็ให้เราทำการ คลิกในส่วนของแผนที่ที่แสดง ที่เราได้รับนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันไปได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแผนที่กันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ในส่วนของแผนที่นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่แผนที่ หลังจากที่ในส่วนของแผนที่แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สังเกตในส่วนของแท็บ ด้านล่างนะครับ ก็ให้ทำการคลิกที่สถานที่ กันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของสถานที่กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ในก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Map ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Map ก็จะแสดงส่วนของเส้นทางนะครับว่าจากที่เราอยู่ไปหาเพื่อนนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเป็นระยะทางกี่กิโลแล้วระยะในส่วนของเวลานะครับ ใช้เวลาไปเท่าไหร่กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแชร์โลเคชันส่งให้เพื่อนนะครับในแชท Messenger นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ